ไปดูอีกกิจกรรมต่อต้านยาเสพติดกันที่จังหวัดนครสวรรค์นะฮะมีการจัดโครงการสานสัมพันธ์น้องพี่เสริมพลังต้านยาเสพติดรุ่นที่สองครับ ที่บึงบรเพชรตำบลแควใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นางสาวชุติพรเสชังผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานเปิดโครงการสานสัมพันธ์น้องพี่เสริมพลังต้านยาเสพติดรุ่นที่สองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภายใต้สโลแกนที่ว่าดูแลด้วยใจแบบไร้รอยต่อ โดยมีนางตติมานุ้ยฉิมผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและผู้ถูกคุมประพฤติเข้าร่วมในโครงการดังกล่าวครับ
สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดนครสวรรค์กรมคุมประพฤติมีภารกิจหลักในการแก้ไขปัญหาฟื้นฟูผู้กระทำผิดโดยเฉพาะการพัฒนาพฤตินิสัยการแก้ไขพฤติกรรมของผู้เสพยาเสพติด ได้มีการพัฒนาโปรแกรมการแก้ไขฟื้นฟูสานสัมพันธ์น้องพี่เสริมพลังต้านยาเสพติดเพื่อใช้เป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปรับเปลี่ยนพฤติกรรมซึ่งมีแนวคิดจากโครงการกำลังใจในพระราชดำริและทฤษฎีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมโดยการนำกิจกรรมมาเชื่อมโยงการเรียนรู้เพื่อให้เกิดการใช้กระบวนการกลุ่มสนับสนุนการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมประกอบด้วยการสร้างสัมพันธภาพ การสำรวจและเปิดเผยตนเองการปรับเปลี่ยนตนเองการกำกับตนเองการนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตหลักสูตรการจัดโครงการมีกำหนดจำนวน ห้า วันด้วยกันค่ะระหว่างวันที่ สองถึงหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กลุ่มเป้าหมายประกอบด้วยผู้ถูกคุมประพฤติในฐานความผิดคดียาเสพติดจำนวน สี่สิบ คน กิจกรรมเป็นกระบวนการกลุ่มและการศึกษาดูงานโครงการที่เกิดขึ้นจากศาสตร์พระราชาหรือ แนวคิดตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งในครั้งนี้นะคะมีการศึกษาดูงานแปลงสาธิตตามรอยพ่ออย่างพอเพียงณบึงบรเพชรองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ